แล้วก็มื้อนี้ทางบ่าวแสนก็ซื้อสังกะสีพี่น้องเอ้ยเนาะ สังกะสีอีก 8 ฟุตพี่น้องเอ้ย อยากได้ 9 ฟุตบ่มีพี่น้องเอ้ย ได้ 8 ฟุตเนาะ แล้วก็กับเหล็กตะปูนำเนาะ ซื้อมาให้เพิ่น พอได้ให้เพิ่นไปซ้อนใส่ หรือว่าให้เพิ่นซ่อมแซมเอานะเนาะ คือหม่องอยู่หม่องเซาเพิ่นนี่ก็ เฮือนแต่มันฝนมันรั่วพี่น้องเอ้ยเนาะ เฮาก็ซ่อยเพิ่นได้ในจำนวนหนึ่งพี่น้องเอ้ย ยังหาขนมบ่ เบิ่งว่าสิแกะให้นี่ ฮะ เอาเหล็กตะปูมา เออ เอามา หิ้วเอาเจ้าน่ะ หิ้วมา เอาลงมาก่อน เหล็กตะปูไว้ตอกนี่ เอา พี่น้องเอ้ย พอดีว่า <laughs> เข้ามาแวะซื้อมาม่าอยู่ทางอัน ทางเข้าบ้านเพิ่นได้แบบนี้มาพี่น้องเอ้ยเนาะ 30 ห่อพี่น้องเอ้ย โอ้ยเนาะ ว่าสิซื้อเอาเป็นแก๊สมันบ่มีว่าซั่น ข่อยแกะเบิดแล้วลาวว่า ก็เลยเอาแบบนี้มาพี่น้องเอ้ย <laughs> เอาแบบนี้ก็ได้ว่ะ มันจะได้กินหลายรสพี่น้องเอ้ยเนาะ มีรวมฮิตเนาะอยู่นี่ ศูนย์รวมพี่น้องเอ้ย กล่องสุ่ม แล้วก็มีนมสองแพ็ค ขนมนำแพ็คหนึ่ง ซบหนึ่งเนาะ ซื้อขนมต้มขนมมาต้อนทางน้องๆ เพิ่น บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิอยู่เฮือนหรือบ่พี่น้องเอ้ยเนาะ พอดีว่ามาหาทางอันครอบครัวที่ว่าบ่าวแสนซื้อ <coughs> เตียงมาให้ตอนนั้นเด้พี่น้องเอ้ยเนาะ ซื้อเตียง ซื้อไฟโซล่าเนาะ ที่ว่าทางแม่ยายตาเพิ่นฝากเงินมาให้ทางบ่าวแสนซื้อเครื่องซื้อของมาให้เพิ่นนั่นแหละพี่น้องเอ้ย แล้วก็มื้อนี้ทางบ่าวแสนก็ซื้อสังกะสีพี่น้องเอ้ยเนาะ สังกะสีอีก 8 ฟุตพี่น้องเอ้ย อยากได้ 9 ฟุตบ่มีพี่น้องเอ้ย ได้ 8 ฟุตเนาะ แล้วก็กับเหล็กตะปูนำเนาะ ซื้อมาให้เพิ่น พอได้ให้เพิ่นไปซ้อนใส่ หรือว่าให้เพิ่นซ่อมแซมเอานะเนาะ คือหม่องอยู่หม่องเซาเพิ่นนี่ก็ เฮือนแต่มันฝนมันรั่วพี่น้องเอ้ยเนาะ เฮาก็ซ่อยเพิ่นได้ในจำนวนหนึ่งพี่น้องเอ้ย ก็เป็นเงินของทางแม่ยายตาเนี่ยเนาะ ที่ว่าทางบ่าวแสนเอามาซื้อให้มื้อนี้นะพี่น้องเอ้ยเนาะ แล้วก็กับต้มขนมนมเนยนำนี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ สบายดีเด้อพี่น้องเด้อเนาะ มื้อนี้ก็ถือเครื่องถือของอยู่พี่น้องเอ้ย <laughs> อันนี้เดี๋ยวสิให้เพิ่นมาแบกเอาเนาะ มันก็หนักเติบอยู่เด้ มีแต่เฮาสิเอาอันนี้เข้าไปก่อน ล็อกได้เรียบร้อยแล้ว โตมามื้อนี้ก็ไคแน่ แต่ว่ามันแห้งพี่น้องเอ้ยเนาะ มันแห้งมันหมั่งแน่ ไคแน่หน่อยนึง มาชุดก่อนน่ะ โอ้ย น้ำยังไหลย้อยชะๆ อยู่แถวนี้พี่น้องเอ้ย มาบ่ค่ำปานใดเด้อมื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ ประมาณตอนนี้น่ะ 4 โมง แต่เก่าว่าสิมา 5 โมง เพราะว่าเพิ่นไปเฮ็ดงานนะแต่เก่านะเนาะ รถเฮาก็จอดไว้พี้แหละพี่น้องเอ้ย มันบ่มีทางเข้าไป มันเข้าได้สองทาง แต่ว่าบ่าวแสนเคยเข้าทางนี้พี่น้องเนาะ ก็เลยเข้ามาทางนี้เอา พุ้นแหละ กับอยู่พุ้นเนาะ ทางเข้าทางนั้นเนาะ โอ้ น้ำใสคักแท้เนาะ โต ว่ามีปลาค่อลอยอยู่บ่จักอันนี้ โอ้ ปลาซิว อ๋อ พี่น้องเอ้ย ยามกลางคืนนี่มาหาก้านปลาเนี่ย ห้วย แต่พอต้มย้อนได้นี่เนาะ พอแกงย้อนได้นี่ <laughs> บ่ฮู้ว่าเป็นจั่งใดเนาะ เพิ่นสิอยู่เฮือน สิพบสิเจอเพิ่นบ่ เบิ่งนำกันพี่น้องเอ้ย อยู่อยู่บ่น้อ โอ้ย พอดีแล้วแหละนี่ ซื้อสังกะสีมาให้เพิ่นมื้อนี้ โอ้ เพิ่นปลุก เพิ่นกำลังอันเฮ็ดกระต๊อบใหม่ <laughs> โอ้ย ได้สังกะสีมาเลยเด้นี่ ฮะ ปลาเด้ฮะ โอ้ คงสิโตใหญ่เติบเด้อนี่ โอ้ พี่น้องเนาะ ปลาบุญโอเค โต สบายดีครับ อุ้มเป็ดไปไสน่ะ
ฮะ
อุ้มเป็ดไปหยังน่ะ
อุ้มเป็ดมื้อนี้
อุ้มเป็ดเล่น เล่นเป็ดนี่ ใช้มีไผอยู่แน่มื้อนี้ เสือ
หลาย
เฮ้ย บ่จื่อบ่
บ่มีไผหลาย
ไผอยู่กับไผแน่จ้ะ
ฮะ
อยู่กับไผแน่
เฮาอยู่กับน้าบ่าว
กับน้าบ่าว แม่เจ้าเด้อจ้ะ
แม่ไปสักเขาแบง
เฮ้ย ขึ้นไปตกเลยฮะ โอ้ย ถ้าขึ้นแท้นะ เออ นบมือสบายดีป้าลุงก่อน
สบายดี
พูน พูน สบายดีพูน นบมือ นบมือ
สบายดี
เออ อย่าดื้อเด้อ อย่าดื้อเด้อ มื้อนี้เด้อ มา มา มาพี้ มาพี้ โอ้โห ยางรถนี่เพิ่นเก็บแบบว่าเอามาเฮ็ดหยังหำตัวนี้น่ะ ฮะ
เอามาขาย
เอาไปขายบ่ โอ้
เอาหลายๆ เลยเอาไปขาย
อ๋อ เอาไว้หลายๆ เอาไว้ขาย อยู่กับน้าบ่าวคนใด ฮะ ผู้ใด อ๋อ น้าบ่าวบ่ โดยอ้ายสบายดี อ๋อโต อยู่กับไผนี่อ้าย
อยู่กับพ่อ
อยู่กับพ่อ ใช้อันว่าสาวหยัง สารเพนสอง สาว
บ่อยู่จะไปใช่
เพิ่นไปหาผักบุ้งอีกบ่
แม่นเหรอวะ
ไปหาบ้งเขาว่า
อยู่ไสเพิ่นไปหาอยู่ไสไกลบ่
บ่ไกล
อยู่หม้องใดเพิ่นไปน่ะ
อยู่บงแถว นั่นเด้ แถว แต่ยังก็ลืมเลย
อ๋อลืมเลย <laughs> โอ้ยพี่น้องเอ้ยเนาะเข้ามาให้เข้ามาอันเว้นนี่บ่พอเนาะ ต่างคนต่างไป
ต่างคนต่างไปนะ
เออ
แม่ก็ค่ำมาแล้วเขามา
ค่ำเติบเพิ่นจังมาเนาะ
เออ
ถ้าไปหาผักบุ้งคือเก่า อยู่ทางไหนเพิ่นไปนะ
3
ไปทางพุ่นบ่
เพิ่ง
เออ
ไปเที่ยวแล้วเก็บผักบุ้งนะ
เจ้าไปเฮ็ดเวียกหยังเจ้าน่ะ
แล้วบางทีก็ไปรับต้นไม้กับแม่บางทีก็ไป
เออยังหาขนมบ่ เบิ่งว่าสิแก้ให้นี่ ฮะ
ยังบ่ได้ว่ากิน
ยังพอกินบ่เออยังพอกินจ้ะให้แบ่งกันได้เด้อแบ่งกันกินเด้อ พากันอยู่จักคนก็จักคนก็อยู่นี่นะจักครอบครัว
ครอบครัวเดียวนะ
บ่แบบอยู่แบบนำกันแบบซี่บ่แบบทั้งหมดทั้งมวลจักคนน่ะอยู่กันนำกันเบิดทั้งนี่อยู่นี่นะ
เก้าคนเหรอ
เก้าคน อ๋อ เก้าคนพี่น้องเอ้ย อยู่นำกันเก้าคน แต่ว่า บ่ได้อยู่เนาะ
เออ
พากันไปหาอยู่หากินพี่น้องเอ้ยเนาะแต่ละมื้อก็
น้องก็บ่อยู่เอื้อยก็บ่อยู่
<laughs> ไปซุมื้อบ่เพิ่นน่ะ
ก็ไปบางอย่างนี่เลยนะ
อืม
ปลาหลานไว้ให้อยู่
ผู้หนึ่งไอ้จ้ะผู้ที่ว่าหยังเพิ่นชื่อว่าจังใดก็
เอื้อย
จาลำเพ็ญ
ที่ว่าเว้ามาพ้อมื้อนั้นเด้ กับอยู่กับอันผู้หนึ่ง
เออ มันน้อยๆนะว่า
อ่า
ไปกับแม่พุ่นแหละ
แม่เจ้าเด้จ้ะผู้อันที่ว่าบ่ใช่มาพ้อมื้อนั้นน่ะ
แม่ผู้ใหญ่นะก็ไปทำไปเสียหญ้าพุ่นแหละ
ไปเสียหญ้าบ่
โดย
ค่ำเพิ่นมันจังมาเนาะ
ครับ
นี่กำลังได้ทางหนึ่งผักบุ้งเพิ่นก็พี่น้องเอ้ยเนาะนี่ โอ้โหหนักเติบได้นี่เนาะ
น้ำ
ใส่น้ำไว้บ่
เสียน้ำ
โอ้
แนะนำและ
ไปเอาซุมื้อนี่เนาะ
หาสมมุติ
เพราะมันก็มีซุมื้อว่าอันผักบุ้งน่ะก็
บางหม่องก็มีบางหม่องก็บ่มีนะ เขาเก็บเบิด
บ่ได้แม่นเราปลูกบ่เรานั่งอยู่ดิ บ่ได้แม่นเราปลูกเองบ่ผักบุ้งอะ
เก็บตามคลองไปแบบนี้นะ
มันเกิดขึ้นมาตามคลองตามหยังบ่
โดย
เออเราก็หาเด็ดเอายอดแล้วมันงามหั้นเนาะ เออเป็นหยังแข้งขาคือนั่นแท้นี่ ฮะ
ลงดินน้ำลาย
อ๋อโธ่ ยุงกินหลายยุงกินบ่จักนี่
ว่า
ดินน้ำห้องนี่นะ
ห้องๆนี่ มันเปื้อนน้ำเราจะดิ้นได้เด้อ
เปื่อยแล้วดินนะ
เออ ใช้อันพ่อเจ้าน่ะ พ่อเจ้าน่ะ
นี่
พออยู่ใช่
เอ้าผู้นี้บ่ได้เจ้าบ่
เป็นน้ำบ่าวนะ
อ๋อเป็นน้าบ่าวนึกว่าเป็นพ่อนะ <laughs>
น้ำบ่าวอ้ายผู้นี้ อ้ายน้องผู้นี้
โดยแต่ว่าผู้นี้เรายังบ่ได้มีลูกบ่
ก็ลูกแล้วก็ไปกับแม่นะ
ผู้นั้นบ่ผู้น้อยๆน่ะบ่
ผู้น้อยๆ
เออ
ผู้น้อยๆนั่นแหละไป ละ
บ่ได้มีไผเข้ามาหาบ่ซะช่วงนี้
บ่ได้มี
อืม บ่มีพี่น้อง
ค่ำแล้วเพิ่นมาก็ได้
ส่วนหลายเพิ่นมาตอนค่ำบ่
ที่ก็5 โมง6 โมง มีคนอยู่เรื่องนี้ <laughs> ค่ำ
<laughs> เออเนาะหาปกติแม่นบ่ พากันอยู่ปกติแบบว่าพาแต่ใดมาได้แม่นบ่อยู่แบบนี้น่ะ พากันอยู่หาอยู่หากินแบบนี้แต่ใดมาแล้วเนาะ
โดย เพิ่นก็อยู่แต่ใดแหละ ข้อยบ่ได้อยู่แต่น้อยๆนะข้อยผู้เมื่ออยู่ปากเซไปอยู่
ปากเซ
โดย
ปากเซบั้งไฟ
โดย
อยู่ทางไหนปากเซบั้งไฟ
โป่ง ปากเซเด้ แถวแก่งกระเบาลงไปหั่นเด้
เกือบออก
เซบั้งไฟแต่ว่า
โดยไปเซลงไปปากเพิ่นปากเซลงไป
อ๋อ
โป่งปากเซลงไป
<laughs> เจ้าเป็นคนบ้านนั้นบ่
บ้านนี่แหละก็เมื่อ พุ่นแต่น้อยติดพุ่นแล้วบ่มา
พี่น้องอยู่พุ่นบ่
โดย
พี่น้องอยู่พุ่นเป็นได้จากอยู่พุ่นบ่ได้มีที่มีทางคือกันบ่
มีเฮ็ดนา
อ๋อเฮ็ดไร่เฮ็ดนาคือกันเนาะ
โดย
อ้าวเป็ดกินฟอง
นี่แหละว่าฉันซื้อข้าวต้มขนมมาแล้วก็นม2แพ็ค แล้วก็มี30ห่อ ไว้ซื้อเป็นแก๊สนั่นแหละก็เลยเอาแบบ รวมเนาะจะได้กินหลายรส <laughs> บ่ได้ต้มกินพี่น้องเนาะ
โดย
ซื้อแนวมาต้อนมื้อนี้ก็ มีเตียงแล้วก็พอได้นั่งโอ้ได้เปลี่ยนมานอนเพราะพี่แล้วบ่บัดนี้
<laughs> โดย
โอ
เอาอ้อกแล้วตัวนั้น
สุดตีนแล้วว่าบัดนี้
สุดแล้ว
เนี่ยก็พอได้นอนได้เด้บัดนี้พี่น้องเนาะ
อ
มีเตียง <coughs> มีเตียงมีหยังก็พอได้นั่งได้เซาซิแหล้วนี่
ยา ยามสิหักกันยังวะ
เตียงก็ซื้อ3หน่วยพี่น้องว่าแสนซื้อมามื้อนั้นเนาะ บ่พ้อสาวน้ำเพ็ญซ้ำพี่น้องเอ้ยเนาะ
บ่ค่อยอยู่ดอกมีแต่ไปนั่นนะ หาเงินก็ไป
โอ้งัว โอ้งัวจี
ได้ยินแต่ทางอัน บ่าว ลูกเขาบ่าวเสียงเนาะบ่าวอลีเพิ่นจังได๋พี่น้องเนาะ เอิ้นเพิ่นสาวน้ำเพ็ญ2คือเนาะเจ้ารู้จักบ่สาวน้ำเพ็ญ บ่ฮู้
โดย
คือสาวเพิ่นก็มีทางผู้ใหญ่เพิ่นฝากงบมาให้ซื้อข้าวอยู่พี่น้องเนาะ แต่ว่า เดี๋ยวว่าแซนกลับมาแต่เซกองเนี่ยสิซื้อไปให้เพิ่นต่างหากเนาะตอนแรกน่ะเป้าหมายก็ห้ำๆนั่งดีๆครับ ตอนแรกน่ะเป้าหมายว่าสิ ขึ้นไปทางเซโปนเนาะแล้วก็แวะสาว ลำเพ็ญเลยพี่น้องเอ้ยแต่ว่า พอดีว่าเปลี่ยนเส้นทางใหม่ก็เลยว่าเอ้ามาแต่พุ่นแล้วก็ จั่งสิเอาขึ้นไปให้เพิ่นโดยตรงก็ได้อยู่พี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่ามันก็บ่ไกลปานใดหม้องอันทาง สาวลำเพ็ญเพิ่นอยู่หั้นนะเนาะก่อนสิฮอดทางอื่นทางไกลก็ต้องฮอดลาวก่อนหั้นนะ เดี๋ยวเราสิขึ้นไปให้เพิ่นอยู่เนาะเดี๋ยวสิแชตบอกทางแม่เพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> จั่งใดเพิ่นสิคองเด้ออ้าวบ่ใช่คือไปบ่ว่าสิไปเซโปนขึ้นไปทางใหม่ละบาดนี้ว่าซั่น <laughs> เนาะ เดี๋ยวกลับมาแต่เซกองก่อนพี่น้องเอ้ย ซื้อสังกะสีมาให้อ้ายมื้อนี้น่ะ สิใช้คันแม่นว่ามีสังกะสีน่ะ
จักถามแม่พู้นแหล้วเขาซื้อสังกะสี เพิ่นสิใส่เรือนเพิ่นบ่หรือสิใส่ไส
ก็เอาซ่อมแซมใส่เด้อ
โดย
หม้องใดมัน เป็นตาเอาใส่ไม้ก็ใส่เนาะ
โดย
มันก็หลายเติบอยู่แล้วคันคือว่าแต่ว่าเราก็ซื้อมาส่ำซื้อมาได้พี่น้องเอ้ย10แผ่นเด้อว่าแสนซื้อมา10แผ่นก็หาหม้องใส่เอาว่าสิใส่หม้องใดเด้อ
โดย แม่นเพิ่นสิใส่หม้องกอกออกทางนั้นบ่
บ่ทางนั้นบ่
โดย
อันนี้ไผจะเฮ็ดกระต๊อบอันนี้น่ะ
ข้อยนี่
เจ้าสินอนอยู่หั่นบ่บัดนี้น่ะ
โดย
โอ้เฮ็ดนอนเองเด้อ
มันยังบ่มียังบ่มีแนวมุง
อ้าวสังกะสีมันมาพอดีก็พอดีแหละ
แล้วอาจารย์เพิ่นอยากแม่สิมุงเรือนเท่านั้น
ยังไม่อยากมุงเฮือน เอาเนาะก็เอา กันว่านั่นก็
ถ้ามันเหลือเพิ่นจั่งเอามันบ่หลายดอกประมาณข้างละ 2แผ่น
มันบ่เดือดอกไอ้ 10 แผ่น 10แผ่นหนึ่งเด้10แผ่นก็สิพอดี
เอาตัวเก่าเพิ่นก็ได้ถ้าเพิ่นมั่งเอา
แม่นบ่ไผสิมาน่ะ
ได้ เพิ่นเทิง บ้านเทิง
คือสิบ่มาง่ายพี่น้องเนาะสารเพนเฮาก็ได้
ยังบ่ง่าย อันได้ไปก็บ่ง่ายคืนนี้ก็ยังไปเบิด
<laughs>
เก็บผักบุ้งคืนยังมายังไปอีกเบิด
บุญใต้ไผโคมไปเลย
ซื้ออีก
ไปซะพี่น้องเนาะเดี๋ยวว่าแสนพาไปเอาอัน สังกะสีก่อนไปให้ ไปแวะเอาสังกะสีเด้อ
เกิบมาใส่แน่
พี่น้องเอ้ย เนาะ ทางนี้เด้อซะ เป็นจะได้มากินดีจะบ่หัวอาหารน่ะ
ดี
เอ
กินดีอยู่
อ เอาสบายดีพ่อเฮ็ดหยังน่ะ
อันเฮ็ดนี่แล้วเฮ็ดอันเป่าดอกเป่าเนกเนี่ยฮะอันเป่า
ฮะ เออเนาะ
เอาไปเมียนไปนะบ่เนี่ย
ทางแม่เพิ่นก็ค่ำบ่เพิ่นมาน่ะ
เพิ่นผู้ใด6-7 โมงผู้แหล้วเพิ่นมา
อ๋อ6-7 โมงบ่
มันก็มาเว้น
ก็อยู่มืดแท้คือบ่มานั่งถูอยู่นอกพี่เห็นหุ่งอยู่บ่แหละ
เห็นอยู่
เออเป็นจังได๋ไฟอะแจ้งคักอยู่บ่
แจ้งอยู่ได้
แจ้งสว่างเลยเนาะ
แม่นแม่นแจ้ง
เออ ถ้ามาฮอดเวลาเพิ่นนี่แม่นหุ่งเลยแม่นบ่
แม่นแหละ ฮอดอันนั้นก็เพิ่นก็ดับเองอีก
<laughs> เออ แจ้งเพิ่นก็หารับเองเลย
อืม
โอ้เนาะ
เพิ่นดับเองเลย
จากความปานหยังเนาะ
ครับ
<laughs> ฮอดเวลาแล้วก็มอดเอง <laughs> โอ้คักแล้วซั่นเนาะ
เวลาก็มอดเอง
โดย ไปเดี๋ยวไปเอาสังกะสีก่อนเด้อ <laughs> ไปพี่น้องเอ้ยเนาะเอ้ามาทางไหนเด้ผู้นี้ <laughs>
ไปเอาขนมมากินเล่น
เออ พี่น้องเอ้ย โต อยู่ตามป่าตามรอนพี่น้องเอ้ยเนาะ โธ่
ป่าหกนี่ก็หลาย
กลางคืนมาน่ะยุงหลายเนาะ อ๋อยุงหลายพี่น้องเอ้ย ค่ำเติบผู้ใดทางแม่เพิ่นมากะ บ่แซงก็มาทางนี้พอดีแล้วก็เลยเข้ามาเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ
งานอยู่นักแก่เนาะ
เฮ็ดเวียกบ่ เออเสียหญ้าบ่เพิ่นกะ อืม เสียหญ้าเสียตองเนาะ
บากมือแล้ว
<laughs> บาดมือเด้อหำเด้อเจ้าอย่าไปจับเด้อ โอ้ยุงใส่หลังได้พี่น้องเอ้ย
ยานที่บาทนี่
หาคอย
ให้หำมันบาดมือหำ อย่าดื้อเด้อเจ้าเด้อ แก้อันออกก่อนนะ สังกะสี
ต่อ
เออยุงกบโอ้โหจนฮ้อนได้นี่ เอาเหล็กตะปูมันมาอยู่หำ
ฮะ
เอาเหล็กตะปูน่ะมา เออมาหิวเอาเจ้าน่ะ หิวมา หาลงมาก่อน เหล็กตะปูไว้ตอกนี่เอา เออ
กระปูนี่ไง
โดย10แผ่น
ไปอีก
เจ้าว่าผู้ดีเลยไปจักอายนั่นน่ะ พาเข้าไปเบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ยเข้าไปเบิ่งหม้องอันที่ว่าเฮือน
ย่านักว่า
นั่นก่อน
แล้วเพิ่นเพิ่นแท้
ฮะ
เพิ่นเพิ่นเพิ่นทุกอย่าง
<laughs> พอดีเลยแหละคันยาวกว่านี้ก็มันก็บ่ถือกับอันนั้นหม้องเฮาเฮ็ดเรือนลงมาน่ะเนาะเฮ็ดขาวลงมาน่ะเนาะแต่สิยั่ว
ไป
เฮ็ดเองบ่
ไป ไปแล้ว
ฮะ พอดีแหละเฮ็ดเอาสังกะสีนี่มุงเลย คือมีผ้า มันตอกได้มันตอกใช้สังกะสีได้อยู่บ่น่ะ ไม้มันสิบ่น้อยบ่ บ่น้อยบ่ เออ หลังคาเพิ่นก็จนสิคุตัวนี้ก็พี่น้องเอ้ย <laughs> เพิ่นนอนอยู่นี่บ่แม่เจ้าน่ะ นอนอยู่นี่คืออยู่พุ่น นอนอยู่ห้องนอนอยู่พุ่นเนาะ เออ
ได้แล้วที่แก่ห้องเลย
สิบแปดพอแล้ว
อยู่นี่ก็มีคนนอนอีกบ่อยู่นี่ก็ ฮะ
นอนแล้วนอนอยู่
เออ
ไม่ต้องเองนะ
<laughs> ต้องได้ <laughs> ก็นอนแต่แบบนี้เนาะว่างูได้อแบบนี้ นี่พี่น้องเอ้ย จะว่าพอดีเด้อไปจักนี่อ้าย พอดีได้อ้ายเอ้ยถ้าว่าใส่สังกะสี
ได้บ่ข้าง
ฮะ
ข้างละสองแผ่นครึ่ง
สามแผ่นปะ
สามแผ่น
สามแผ่น สามแผ่นนี่ก็พอดีเลยนี่ มุงนี่ พอได้นอนอยู่เด้เนาะ <laughs> พอได้นอนอยู่นี่ก็ โอ้คักหลายคักหลาย ฮ่าโธ่เอามีแต่สิกลับป้าได้บัดนี้เอาสังกะสีมาให้เด้อ ผู้ใดมื้อหน้ามื้อไหนก็สิมาเยี่ยมใหม่
นี่
เนาะบอกแม่จะนำเด้อ
เลย
บ่าวแสนเข้ามาเอาสังกะสีมาให้ ต้มขนมได้อยู่ได้กินมาให้เด้อ
เลย
โดยผู้ใดมื้อหน้ามื้อไหนสิเข้ามาเยี่ยมใหม่ได้เด้อ โดย <laughs> ขอบคุณขอบคุณทางผู้ใหญ่เพิ่นแหน่
ข่อยเอาบ่กิน
มาบ่เป็นบ่
เดี๋ยวขอ
เอาบ่เป็น โอ้ยพี่น้องเอ้ยเนาะ เอาบ่เป็นหยังเดี๋ยวบ่แสนขอบคุณขอบคุณเพิ่นเองพี่น้องเอ้ยเนาะเอาโอเคบ่แสนกลับไปเด้อ
เลย
โดยมีแต่ว่าที่ตอกใส่หม้องใดก็ให้เพิ่นจัดแจงเบิ่งเนาะว่าใส่หม้องใดหั้นนะ นี่แหละพี่น้องเอ้ย
ถามเพิ่นพู้นแหล้วเพิ่นมา
ถามทางแม่เจ้า บ่ได้สร้างกระตาบ่มื้อนี้
เพิ่นบ่ได้ก่อให้
เออ
ก่อบ่เป็น
<laughs> ก็บ่เป็นเนาะ <laughs> ไปเด้ออ้ายเด้อ โดยไปพี่น้องเอ้ย โธ่เนาะมาขอบใจหลายๆเด้อเนาะทางตากล้องเฮาพี่น้องเอ้ย เอาโอเคพี่น้องเอ้ยเนาะเดี๋ยวทางบ่แสนสิได้กลับก่อนเด้อพี่น้องเด้อเนาะก่อนอื่นก็ขอบคุณขอบคุณทางแม่ยายตาหลายๆเนาะที่ว่าให้ทางบ่แสนซื้ออัน สังกะสีพี่น้องเอ้ยมาให้ทางครอบครัวของ แม่แตงบ่เพิ่นชื่อเพิ่นน่ะพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็ซื้อมาให้เพิ่น10แผ่นแล้วก็เหล็กตะปูนำข้าวต้มขนมนมเนยนำพี่น้องเอ้ย เนาะขอบคุญขอบคุณทางแม่หลายๆเด้อขอให้แม่อยู่ดีมีแรงสุขกายสุขใจเนาะ ปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สมหวังดังปรารถนาขอให้มีแต่ความสุขความเจริญ เดินทางมาไสมาไสก็ขอให้แม่ตลอดปลอดภัยเด้อเป็นร่มโพธิ์ไทรกับลูกหลานต่อไปเนาะสำหรับวันนี้ขอตัวลำลาไปก่อนแล้วผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยสบายดีพี่น้องเอ้ย